นายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนางวรรณพรเกตทัศน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อร่วมกันประชุมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับจังหวัดเพื่อติดตามปัญหาความเดือดร้อนรับฟังข้อเสนอแนะและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาตามที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีให้ดูแลปัญหาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและภาคธุรกิจในพื้นที่ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการติดตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อทราบถึงความต้องการของทางจังหวัดว่าต้องการให้กระทรวงพาณิชย์และรัฐบาลให้ความช่วยเหลือในด้านใด ขณะเดียวกันได้มีการสอบถามถึงความพึงพอใจหลังได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลกรณีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อาทิโครงการคนละครึ่งสถานการณ์พืชผลทางการเกษตรและปศุสัตว์นอกจากนี้ยังได้ติดตามการบริหารจัดการเกี่ยวกับภัยแล้งปี 2564 ว่าทางจังหวัดมีการเตรียมการรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งอย่างไรตลอดจนติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนว่าได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดประสบปัญหาเกี่ยวกับการป้องกันและลักลอบข้ามพรมแดนหรือไม่ทั้งนี้ในที่ประชุมยังได้หารือถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งในด้านสินค้าเกษตรแรงงานค่าครองชีพการทำธุรกิจการขนส่งและโลจิสติกส์และปัญหาอื่นๆภายหลังการประชุมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะได้เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการโคกหนองนาโมเดลณศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดหวังอ้อตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อตรวจเยี่ยมและพบปะเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการศึกษาเรียนรู้หลักเกษตรทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดลโดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
กระทบกับสินค้ารวมถึงผู้ซื้อสินค้า